สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องรถสวยคัดเกรด by มัดเพชรยนต์อีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ รถที่นำมารีวิวนะ สวยเลยตัวนี้นะคะ สีขาวเข้าใหม่เลย ตัวนี้เป็น 2.4 E Prerunner นะคะ ตัวนี้เป็นตัวกระบะยกสูงของ โตโยต้านะคะ ตัวนี้เป็น Revo Prerunner นะคะ ตัวนี้ได้มาสีขาวเลย สวยงามมากๆนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเป็นเกียร์ manual นะคะ เป็นปี 2019 ราคาตั้งขายอยู่ที่ 650,000 บาทนะคะ 650,000 บาท ได้เลขไมล์เท่าไหร่ตัวนี้นะคะ ลูกค้าได้เลขไมล์แค่ 70,000 กับหลักร้อยเท่านั้นเองนะคะสำหรับคันนี้ก่อนจะไปชมกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะจ๊ะสำหรับคันนี้นะคะ Revo คันนี้นะดูมากับไฟโปรเจคเตอร์ดวงใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ กระจังหน้าโครเมียมด้านหน้านี่เห็นไหมแล้วก็เป็น glossy black ด้วยนะคะสำหรับกระจังหน้ารังผึ้งนะคะ ตัวนี้มีไฟ daytime นะคะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูกันนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ไฟตัดหมอกติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของกรอบโครเมียมก็ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วเหมือนกันนะคะ ตัวนี้เป็นป้ายทะเบียนกรุงเทพแท้ๆเดิมๆเลยนะคะ ตัวนี้เป็นเลขทะเบียนนี้มาเลยนะคะ ไฟหน้าดูสิบอกได้เลยว่าตัว Prerunner ตัวนี้นะคะ ตาโตดุคมมากๆนะคะ ใครที่เป็นสาวกของ Toyota Prerunner นะคะ Revo Prerunner คันนี้นะคะ ตัวนี้ได้มาเป็นเกียร์ manual นะคะ แล้วก็เลขไมล์บอกได้เลยว่า 70,000 กว่าเท่านั้นเอง เป็นรถปี 19 ด้วยลูกค้า เป็นรถปี 19 นะคะ ตัวนี้ใช้งานมาแค่ประมาณ 2 ปีกว่าเท่านั้นเองนะคะ 2 ปีกว่าบอกได้เลยว่าราคา 650,000 ตัวนี้เนี่ยใครได้ไปก็คุ้มมากๆ ตัวนี้นะคะ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มจัดได้เกินด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากจัดไฟแนนซ์นะคะ หรือว่าลูกค้าต้องการซื้อสดก็ยินดีมากๆนะคะ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปไล่ดูกันนะ ฝากโปรโมชั่นไว้ก่อนนะคะสำหรับโปรโมชั่นตอนนี้นะคะ ลูกค้าสามารถที่จะ ดาวน์ 0% ได้นะคะ นาน 3 เดือน แล้วก็หรือว่าลูกค้าจะเลือกรับเป็นดอกเบี้ย 2.79 นะคะ อันนี้ก็ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 4 ปีนะคะสำหรับดอกเบี้ย 2.79 หรือว่าลูกค้านะคะ สามารถเลือกรับในส่วนของโปรโมชั่นช่วยเหลือ ช่วยผ่อนนะคะ นาน 6 เดือนนะคะ หรือว่าจะเลือกรับเป็นผ่อน 0% นาน 1 ปีก็ได้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาไล่ดูรถใกล้ๆกันเลยนะคะ ตัวนี้นะคะกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าด้วยนะคะ แล้วก็มาเป็นสีโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวประตูนะคะ มีตัวสัญลักษณ์มีตัวหนังสือนะคะ Hilux ติดให้เรียบร้อยเลย แล้วก็ในส่วนของมือจับนะคะ ตัวนี้ครอบโครเมียมมาให้แล้วนะ ตัวนี้ยังเป็นกุญแจแบบหมุนอยู่นะคะ ในส่วนของ กันสาดนะคะ ตัวนี้ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้ว ฟิล์มติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วเหมือนกันนะคะ ตัวนี้บอกได้เลยว่าดูสภาพนะ ยังไม่ได้ล้างนะคะ ยังไม่ได้ล้างนะคะ ตัวนี้ กับบันไดนะคะ ตัวนี้ก็สีดำนะ ตัดกับตัวรถสีขาวสวยเลย นี่มาดูโครงสร้างกันนะคะ ตัวนี้ ยางที่ได้มานี่ตัวนี้เป็นยางที่ติดรถมาเลยนะคะ เป็นรถปี 19 นะคะ ยางก็เป็นยางปี 19 เหมือนกัน ตัวนี้เป็นยาง Bridgestone นะคะ ตัวนี้เป็นยาง Bridgestone นะ ซีรีส์ยางที่ให้มานะคะ ตัวนี้เป็น 265/65 R17 นะคะ ตัวนี้เดิมๆ แท้ๆ โรงงานมาเลย ตัวนี้นะคะดิสเบรกคู่หน้านะคะ ส่วนแม็กนี่ก็เป็น 6 รูนะ ตัวนี้แม็กเป็นของ Toyota เลยนะ มาดูในส่วนของด้านในตัวนี้บอกได้เลยว่ายังไม่ล้างนะ เอามา รีวิวให้ดูก่อนเลยนะคะ ยังไม่ได้ล้างนะ เอามาให้ดูแบบดิบๆเลยนะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันบ้างนะคะ สำหรับตัวนี้นะคะด้านในนะเป็นโทนสีดำนะคะ เบาะที่ให้มามันเป็นสีดำนะคะ ลูกค้ามันเป็นสีดำนะ จะเป็นเบาะผ้านะคะ ตัวนี้เป็น 2.4e Prerunner นะคะ เป็นตัวยกสูงนะ ตัวนี้ด้านในมาก็ จะมีจอ multifunction นะคะ จอตัวนี้เป็นจอ touch screen นะคะ เป็นเครื่องเล่น CD DVD นะคะ ตัวนี้ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ แล้วก็สามารถ control ได้ที่พวงมาลัยเลย พวงมาลัยเป็นระบบ multifunction นะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะคะ ตัวนี้ได้มาเป็นเกียร์ manual นะคะ ลูกค้า ตัวนี้เป็นเกียร์ manual นี่นะคะ มาดูที่หน้าจอกันนี่นะคะ เป็น Hilux นะ เลขไมล์อยู่ที่ 70,000 กับ 900 นะคะ 70,000 กับ 900 นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นช่องแอร์ด้านหน้านะคะ ข้างบนก็จะเป็น PVC แข็งนะคะ พวงมาลัยก็จะเป็นแบบหุ้มหนัง PVC นะคะ ตัวนี้ พวงมาลัยบอกได้เลยว่าไม่มีริ้วรอยการใช้งานเลยนะคะ ตัวนี้ใช้งานมา 2 ปีกว่าเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้า นี่ Airbag ตัวนี้ได้มา 3 ใบนะคะสำหรับ Airbag นะ ตัวนี้เราฟรีภาษีพรบให้เรียบร้อยนะคะ มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินแถมไปให้ด้วยนะคะ ลูกค้าต่างจังหวัดนะคะ สามารถออกรถได้ มีไฟแนนซ์บริการจัดเซ็นให้ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ ไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนนะ เรามีบริการเซ็นให้ถึงหน้าบ้านเลยนะคะสำหรับไฟแนนซ์นะ โอเค ออกรถได้ทุกอาชีพเลยนะคะ ลูกค้า ปรึกษาเรื่องไฟแนนซ์โทรมาได้เลยตามเบอร์ด้านล่างนะคะ 0627424995 นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นช่องใส่ของได้นะคะตัวนี้ก็จะเป็นเก๊ะนะ ตัวนี้ก็จะมี สำเนาคู่มือรถนะคะ เอกสารต่างๆนะก็จะเก็บไว้ให้ในนี้นะคะ ในส่วนของกระจกนะคะ มองข้างปรับพับไฟฟ้าได้นะคะ ตรงนี้ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นออโต้นะคะสำหรับฝั่งคนขับนะ ที่เหลือก็จะเป็น ขึ้นลงนะคะ ไฟฟ้าเหมือนกัน แต่ว่าไม่ใช่ออโต้นะ ตัวนี้ หน้าจอเป็นอนาล็อกแบบนี้นะคะ ราคา 650,000 บาทนะคะ ผ่อนประมาณ 12,000 13,000 ประมาณนี้นะคะ ถ้าลูกค้าต้องการฟรีดาวน์นะ ตัวนี้ได้มาเป็นเกียร์ manual นะคะ เป็นรถปี 19 นะ ตัวนี้มี Eco Mode Power Mode ให้เหมือนกันเลย Toyota นะ ตัวนี้ก็จะเป็นที่กล่องใส่ของนะคะ แล้วก็เป็นที่พัก วางแขนนะคะ ตัวนี้ ก็จะประมาณนี้เลยเดี๋ยวเราไปดู ห้องโดยสารแถวที่2กันนะคะตัวนี้สตาร์ทเครื่องแล้วเดี๋ยวพาไปดูไฟด้านหน้านิดนึง นะไปดูไฟด้านหน้านิดนึงเห็นไหมมันจะมี daytime ลูกค้าแล้วมันจะสวยมากๆเลยเวลาแบบตอนกลางวันนะบอกได้เลยว่าแล้วได้สีขาวด้วยสำหรับคันนี้ได้สีขาวนะตัวนี้มันมีสีดำอีกคันหนึ่งนะคะมันมีสีดำให้เหมือนกันนะ ลูกค้าถ้าแบบชอบนี่บอกได้เลยว่าต้องรีบนะ รถที่นี่มาเร็วไปเร็วมาก โอเคพอมาในส่วนของด้านหลังนะคะตัวนี้ก็จะเป็น กระเป๋าจิงโจ้นะคะมีให้ใส่สัมภาระเนอะแล้วก็จะมีที่แขวนนะคะที่แขวนของนะตัวนี้เป็น4ประตูที่บอกได้เลยว่ากว้างขวางนะคะเป็นเบาะผ้าไม่อมความร้อนด้วยนะคะตัวนี้มีที่พักแขนด้วยนะแล้วก็จะมีช่องวางแก้วน้ำนะคะนี่ สภาพนี่ขนาดเพิ่งรับมานะคะลูกค้านี่ยังไม่ได้ผ่านการแบบว่าทำความสะอาดนะมาเดิมๆยังสะอาดแบบนี้เลยนะก่อนตั้งขายบอกได้เลยว่าสะอาดกว่านี้แน่นอนสวยกว่านี้แน่นอนนะคะ <coughs> ได้โครงสร้างมาเดิมๆด้วยนะคะบอกได้เลยว่าน็อตนี้ไม่มีขยับเลยนะดูสิดูสภาพ น็อตไม่มีขยับสีน็อตหัวน็อตอะไรไม่มีเปิดเลยนะคะ นะ ตัวนี้นะแม็กไลเนอร์ติดมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะ เลขคัสซีนี่นะ ตัวนี้เป็นดิสเบรกล้อหน้านะคะส่วนด้านหลังนะตัวนี้ติดตั้งแม็กไลเนอร์ให้เรียบร้อยแล้วนะคะด้านข้างเห็นไหมเป็นสติกเกอร์ Prerunner นะคะไฟท้ายไฟเบรกดวงใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะเดิมๆมานะ ตัวนี้ บันไดข้างหลังนะตัวนี้เป็นกล้องมองหลังนะคะมีไฟเบรกดวงที่3นะ ไม่ไหวจะเปิดนะเพราะมันหนักมาก แม็กไลเนอร์ดูแม็กไลเนอร์นะคะสภาพแม็กไลเนอร์นี่ก็แบบว่า ไม่ค่อยได้ใช้งานเลยนะไม่ค่อยมีริ้วรอยนะคะสำหรับแม็กไลเนอร์ตัวนี้นะคะกระจกไล่ฝ้าด้านหลังนะคะกระจกมองหลังไล่ฝ้าเรียบร้อยแล้วนะตัวนี้ เครื่องยนต์ 2.4E นะคะเป็นตัวยกสูงนะคะตัวนี้ เครื่องยนต์ดีเซลนะคะ กระจกต่างๆนี่คือเป็นแท้ๆเดิมๆโตโยต้าเลยนะกระจก นี่เห็นไหมโตโยต้าโตโยต้าคือเดิมๆแท้ๆเลยรถของบริษัทเรานะคะบอกได้เลยว่า AAA แน่นอนตัวนี้เนี่ย รับประกันเลยโครงสร้างเดิมแท้แน่นอนสีเดิมๆด้วยเหมือนกันนะคะกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเครื่องยนต์กันบ้างนะคะเดี๋ยวเราจะไปเปิดฝากระโปรงดูเครื่องยนต์กันบ้างนะคะ มาดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะคะนี่สตาร์ทเครื่องให้ดูเลยให้ฟังเสียงนะคะตัวนี้บอกได้เลยว่าแห้งสนิทนะสำหรับ เครื่องยนต์นะคะไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มนะคะพวก mark จุดต่างๆนะคะ ยังมีให้เห็นอยู่เลยนะ ตัวนี้บอกได้เลยว่าเดิมๆแท้ๆเลยนะคะ ตัวนี้คานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านข้างนะ ฝั่งซ้ายนะคะ หรือว่าคานด้านหน้านะ บอกได้เลยว่าไม่มีริ้วรอยถูกขีดข่วนเลยนะคะ ไม่มีรอยชนหนักมาอย่างแน่นอนนะคะ ตัวนี้ ไล่ดูกันนะคะ ตัวนี้ยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดนะคะ บอกได้เลยว่าเอามาให้ดูก่อนนะคะ เพราะว่าสีขาวอ่ะมันไม่ค่อยมีนะคะ ตัวนี้มันมีสีดำอีกคันนึงนะคะ แต่วันนี้หยิบสีขาวมาให้เพราะว่าสีขาวอ่ะมันไม่มีเลย ถ้าจะมีก็มีเป็นตัว Rocco นะคะ ถ้าลูกค้าสนใจตัว Rocco นะ แต่ตัวนี้จะเป็นตัว Prerunner <coughs> นะ ตัวนี้ได้เป็นปี 19 ด้วยนะคะ แล้วก็ราคาแค่ 650,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ เอามาฝากกันเอาไว้นะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะ สอบถามรายละเอียดโปรโมชั่นนะคะ หรือว่าจะเป็นเรื่องจัดไฟแนนซ์นะคะ สามารถโทรได้เลย 0627424995 0627424995 นะคะ วันนี้ขอฝากคันนี้ไว้ก่อนนะ เดี๋ยว วันสองวันนี้จะอัปเดตรถตู้ให้ตอนนี้รถตู้เข้ามาใหม่บอกได้เลยว่า กรมอนามัยและเลขไมล์หลักหมื่นเท่านั้นเองปีใหม่ด้วยนะคะ ใครที่ติดตามต่อรอรถตู้อยู่พลาดไม่ได้เลยกับคลิปต่อไปนะคะ ฝากไว้ด้วยวันนี้สวัสดีค่ะ